ก่อนอื่นขอ กราบสวัสดีท่านสื่อมวลชนทุกท่านนะครับ
สวัสดี
ครับวันนี้ต้องกราบขอบคุณท่านสื่อมวลชนทุกท่านนะครับ แล้วก็ทางบริษัททรูที่ ได้กรุณาจัดสถานที่ให้กับผมและครอบครัว ได้มีโอกาส ที่จะชี้แจงกับท่านสื่อมวลชน และพี่น้องทั่วประเทศซึ่งเป็นแฟนของ เอ เอฟ Academy Fantasia และโดยเฉพาะ ต่อกรณีของ ลูกชายคือน้องมาร์คนะครับ วันนี้ก็ต้องขอขอบคุณ ท่านสื่อมวลชนนะครับที่จะ ที่ได้ติดตามการแถลงข่าวผมในวัน คอนเสิร์ตวันแรกนะครับและวันนี้ก็เป็นวันที่ผมได้ลงมา แถลงข่าวนะครับ แล้วก็มีโอกาสได้คุยกับลูกชาย ในวันนี้จริงๆนะครับผมต้องขอขอบคุณเป็นอย่างยิ่งนะครับก่อนอื่นผมขอแนะนำตัวเองนะครับ กับผมชื่อวัฒนยูท้าวคำลือนะครับเป็น คุณพ่อของน้องมาร์คนะครับ แล้วก็ทางซ้ายมือผมคือคุณเรศวนานะครับซึ่งเป็นคุณแม่ของน้องมาร์ค นะครับจริงๆก็ สุขภาพก็มีปัญหาเรื่องสุขภาพอยู่นะครับและทางขวาผมนี่ก็เป็น ท่านทนายความนะครับคุณสมบุญนะครับฉัตรชัยทิติธำรงนะครับ อันนี้ก็เป็นการถลายแถลงความแถลงข่าวในวันนี้นะครับ ประเด็นที่หนึ่งผมอยากจะแถลงข่าวถึงต่อกรณีกระแสข่าวที่มีนะครับ ก่อนอื่นผมต้องขอบอกว่าครอบครัวท้าวคำลือ เราเป็นครอบครัวที่จงรักภักดีต่อสถาบันพระมหากษัตริย์อันเป็นที่รักยิ่งของปวงชนชาวไทยเราทุกคน ทั้งคุณพ่อคุณแม่คุณปู่คุณย่า คุณพี่สาวผมซึ่งรับราชการ นะครับเรา รู้สึกภูมิใจที่ได้เกิดมาเป็น คนไทย ในแผ่นดินแห่งประเทศนี้ ที่มีสถาบันสูงสุดคือเป็นสถาบันมหากษัตริย์ที่เป็นที่รักยิ่งของพวกเราทุกคนและผมเชื่อว่าพี่น้องสื่อมวลชนก็คงมีความรู้สึกเช่นเดียวกันนะครับ ภรรยาของกับผมก็ เคยรับอดีตเคยรับราชการพยาบาลนะครับแล้วก็ได้รับได้ได้มีโอกาสรับเลือกให้ถวายงานนะครับซึ่งอยากตรงนี้อยากให้ภรรยาผมได้พูดนิดหนึ่งครับ
ค่ะ ขอบคุณมากนะคะ อยากจะเล่าย้อนหลังเมื่อตอน สิบสาม ปีที่แล้วเมื่อครั้งที่ดิฉันรับราชการเป็นพยาบาลนะคะที่โรงพยาบาลมหาราชนครเชียงใหม่ ในเวลานั้น พระองค์หญิงฟ้าหญิงจุฬาภรณ์วลัยลักษณ์ท่านเสด็จไปเยี่ยมคนไข้ที่ป่วยเป็นมะเร็งที่ตึกนะคะแล้วดิฉันก็ได้ รับใช้ถวายงานอย่างใกล้ชิดซึ่งเป็นความภาคภูมิใจอย่างมากในตัวดิฉันมากว่าได้รับใช้เจ้าฟ้าเจ้าแผ่นดินนะคะซึ่งพระองค์ท่านมีเมตตามากค่ะพระองค์ท่านเสด็จไปเยี่ยมผู้ป่วย ไม่ ไม่ไม่ย่อท้อนะคะเสียสละเวลาที่พระองค์ท่านมีทั้งหมดไปเยี่ยมผู้ป่วยรักษาเอาใจใส่ผู้ป่วยซึ่งยังความซาบซึ้งใจมากและรู้สึกเป็นเกียรติประวัติและความภาคภูมิใจของตัวดิฉันและครอบครัวนะคะ นี่ค่ะรูปภาพที่ท่านจะได้เห็นอยู่นี้นะคะคือภาพเมื่อสิบสามปีที่แล้วค่ะ นี่คือตัวดิฉันนะคะ
ฝั่งนู้นบ้างครับ
ค่ะ
ครับ
ค่ะ
ขอบคุณครับ เพราะฉะนั้นก็อยากจะยืนยันกับพี่น้องสื่อมวลชนนะครับว่า ครอบครัวของกับผม เป็นครอบครัวที่จงรักภักดี ต่อ สถาบันสูงสุด และผมก็ยอม ที่จะถวายชีวิต ตัวของผมเอง เพื่อปกป้อง ราชบัลลังก์ ครอบครัวของผมนะครับผมสอนลูกๆทุกคนให้จงรักภักดีสำนึกในพระกรุณาธิคุณที่ได้เกิดมาในแผ่นดินนี้ แม้ว่าเราจะเป็นครอบครัวที่เล็กๆเราไม่เคยคิดที่จะจับจ้วงล่วงเกินพระองค์ท่านหรือพระบรม วงศานุวงศ์ ทุกพระองค์ด้วยใจจริงนะครับ จากการประเด็นที่สองนะครับ จากการที่ ต่อกรณีที่ Facebook ของน้องมาร์ควิทยวัฒน์ ท้าวคำลือนะครับ ผมได้คุยกับลูกชาย ถามว่าข้อความบน Facebook นั้น น้องเป็นคนเขียนหรือไม่ซึ่งจะมีสองประเด็น คือประเด็น เรื่องของหมิ่น สถาบันเบื้องสูง และต่อกรณีการแสดงความคิดเห็นทางการเมือง นะครับต่อท่านพระท่านนายกรัฐมนตรีนะครับ ในเรื่องของการหมิ่นสถาบันเบื้องสูงนั้น น้องมาร์คเองได้ยืนยันว่าไม่เคยกระทำ และไม่เคยมีความคิดเช่นนั้นเลย ก็ผม จึงได้ตรวจสอบความจริงว่าเป็นการ มาได้อย่างไรเราก็พบว่ามีการตัดต่อนะครับและเราก็ได้ แจ้งความไว้แล้วนะฮะ ซึ่งตรงนี้ผมอยากให้น้องมาร์คได้พูดกับตัวเอง ในเรื่องนี้ให้ท่านสื่อมวลชนได้ทราบถึงตรงนี้นิดหนึ่งครับเชิญ
ครับผมก็ อย่างที่ทราบกันนะครับ ผมไม่เคยมีเจตนาที่จะคิด หรือแม้แต่จาบจ้วงสถาบันเบื้องสูง อันเป็นที่รักของปวงชนชาวไทยทั้งสิ้น ซึ่งผมก็รู้สึกว่า มันรู้สึกแย่ที่ว่าเราอ่ะ ไม่ได้ทำ แต่เมื่อมีคนที่เขาไม่ชอบเราแล้ว แล้วเขามาทำสิ่งนี้ขึ้น ผมก็รู้สึกว่า มันเป็นสิ่งที่ ไม่ถูกต้องนะครับ คือผมก็ สาบานได้ว่าผมไม่ได้ทำครับผม
และในกรณีนี้นะครับในเรื่องของการตัดต่อนะครับ ผมก็ได้ปรึกษาฝ่ายทนายนะครับซึ่งผมอยากให้ท่านทนายสมบูรณ์เป็นผู้ชี้แจงในเรื่องนี้ครับ
ในประเด็นนี้นะครับ มีข้อพิรุธเกิดขึ้นนะครับอยู่หลายประการ นะครับประการแรกนะครับภาพที่ปรากฏเป็นภาพที่คัดลอกมาจากข้อมูลเดิม ซึ่งเป็นภาพ ไม่มีความชัดโดยสังเกตจากรูปภาพด้านซ้ายจะเห็นว่าภาพของคนหายไปครึ่งตัว เป็นการเหลื่อมล้ำของการวางภาพซึ่งไม่เหมือนภาพเดิมนะครับ ถ้าเป็นภาพที่แท้จริงเนี่ย จะเห็นเป็นภาพที่สมบูรณ์ เหมือนภาพเดิมนะครับ ประการที่สอง สัญลักษณ์ที่เรียกว่าตัวกรองหรือแว่นขยายนะครับ จะอยู่ติดแถบบนสุดของหน้าหน้าวอลในใน Facebook นะครับดังนั้นวันเวลาที่แคปภาพจะแสดงเวลาล่าสุดที่ติดกับโพสต์นั้นๆเป็นวินาทีนาทีชั่วโมง หรือชื่อวันที่โพสต์ในรอบในรอบอาทิตย์นั้นนะครับถ้าเลยจากนั้นจะแสดงผลเป็นเป็นวันที่และเดือนซึ่งหากเวลานานมากแล้วจะเป็นไปไม่ได้ที่สัญลักษณ์ตัวกรองนะครับจะอยู่ติดกับโพสต์นี้ นะครับ ประการสุดท้ายนะครับหากข้อความหลังมีการถูกโพสต์จริงนะครับผู้ที่เอารูปด้านบนมาโพสต์ ก่อนหน้านั้นสามวันต้องเจอข้อความหลังนี้ก่อน และถูกโพสต์เผยแพร่พร้อมข้อความรูปแรกไปแล้วนะครับแต่นี่รูปนี้เพิ่งถูกโพสต์ ให้หลังตามมาหลายวันนะครับหลังจากวันที่มีข่าวเกิดขึ้น เพราะฉะนั้นนี่ก็ขอ ท่านผู้สื่อข่าวสื่อมวลชนทั้งหลายแล้วก็ท่านที่ติดตามข่าวในเรื่องนี้นะครับช่วยโปรดพิจารณาด้วยความเป็นธรรมว่านะครับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนั้นนะครับ ครับเป็นการตัดต่อและปลอมแปลงข้อความหรือไม่นะครับ ขอขอบคุณท่านสื่อมวลชนนะครับ
ขออนุญาตถามตรงประเด็นนี้เลยได้ไหมครับ
ขอให้ผมได้ ได้ได้ได้ให้ท่าน
จะได้จะได้จะได้ต่อเนื่องกันไปเลยอะ
ครับผมขอขอ
เพราะว่าเมื่อกี้บอกว่าแจ้งความนี่จะควรหาว่าสอนอไหนครับ